จะมีเรื่องเกี่ยวกับ แถวแอฟริกาใต้ครับมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าโดยปกติแล้วเนี่ย แผ่นดินเนี่ยมันจะไม่ค่อยสูงขึ้นสักเท่าไหร่นะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยแผ่นดินที่แอฟริกาใต้เนี่ยมีอาการก็คือทุกๆปีมันจะสูงขึ้นเรื่อยๆครับมันเกิดขึ้นจากสภาวะโลกร้อนครับมี เรื่องราวนี้เกิดขึ้นจากทางข้อมูลที่เก็บมานะจาก Journal of Geography Research นะครับเขาออกมาบอกว่าการดูเรื่องของดินในโลกเนี่ยพบว่าบางพื้นที่ของแอฟริกาใต้ครับโดยเฉพาะ ชายเมืองเขาเรียกว่าเขตเมืองชายฝั่งนะครับแถวเคปทาวน์เดอร์บันแล้วก็พอร์ตเอลิซาเบธนะครับที่กำลังยกตัวสูงขึ้นปีหนึ่งประมาณสัก6มิลลิเมตรจากภัยแล้งรุนแรงที่ทำให้ดินสูญเสียน้ำใต้ดินแล้วก็ น้ำจากผิวดินนะครับจนทำให้แผ่นดินเนี่ยมีน้ำหนักเบาลงแล้วก็สามารถยกตัวสูงขึ้นคล้ายกับ ตัวเขาเรียกว่า ลักษณะของมันเนี่ยมันจะเหมือนตัวลูกบอลโฟมนะที่เคยเดิมเนี่ยถูกกดทับจากน้ำหนักของน้ำนะครับพอน้ำมันหายไปมันก็เลยทำให้ดินเนี่ยสูงขึ้นนะครับเพราะว่าการวิจัยครั้งนี้เนี่ยก็มีการวิเคราะห์ผ่านเครือข่าย GPS ทั่วประเทศนะรวมไปถึงข้อมูลจากดาวเทียมด้วยเพื่อวัด แรงของการเปลี่ยนแปลงของแรงโน้มถ่วงนะครับทำให้พบความสัมพันธ์ระหว่างพื้นที่ที่ประสบภัยแล้งรุนแรงกับการยกตัวของแผ่นดินนั่นเองนะครับผลกระทบครั้งนี้มันก็ส่งผลกระทบในเรื่องเกี่ยวกับ เราเรียกว่าวิกฤตขาดแคลนน้ำนะครับแล้วก็การสูบน้ำบาดาลขึ้นมาใช้ ทั้งการบริโภคแล้วก็เกษตรกรรม รวมไปถึงอุตสาหกรรมบางอย่างนะครับก็อาจจะนำไปสู่วิกฤต การขาดแคลนน้ำได้ในแอฟริกาใต้นะครับโดยเฉพาะพื้นที่ที่มีประชากรหนาแน่นก็ส่งผลกระทบถึงโครงสร้างพื้นฐานครับเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก็อาจจะทำให้ ระบบ สาธารณูปโภคโดยเฉพาะเรื่องของน้ำเนี่ยไปไม่ถึงแล้วก็ทำให้การพัฒนาของเมืองเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ในอนาคตโดยเฉพาะในระยะยาวนั่นเองนะครับทีนี้เขาก็มีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่า ความเชื่อมโยงระหว่างสภาพอากาศกับ เขาเรียกว่ากับ ภัยแล้งเนี่ยมันก็ เป็นส่งผลมาจากตัวของ เรียกว่าการปรับเปลี่ยนของภูมิอากาศในแอฟริกาใต้อย่างค่อนข้างรุนแรงนะครับทีนี้เขาก็มีคำแนะนำเรื่องของการรับมือต่างๆเข้ามาด้วยนะว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้เนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็จำเป็นที่ต้องปรับกลยุทธ์เพื่อป้องกันทรัพยากรน้ำอย่างมากๆนะเพื่อที่จะ เตรียมตัว ป้องกันไว้แล้วก็มีแผนที่จะ เรียกว่ารัดกุมมากยิ่งขึ้นนะในประเทศแอฟริกาใต้ทีนี้ย้อนกลับมาดูประเทศไทยนิดนึงว่าทำไม มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยมีปัญหาอะไรหรือเปล่าแล้วก็ถ้าเกิดเป็นประเทศไทยเนี่ยจะถ้าเกิดกรณีแบบนี้เนี่ยจะมีโอกาสที่แผ่นดินจะยกตัวสูงขึ้นไหมคำตอบก็คือตรงกันข้ามกันครับเพราะว่าประเทศไทยเองเนี่ยจะ เกิดการยุบตัวมากกว่ายกตัวเพราะว่าอะไรเพราะว่าน้ำบาดาลของประเทศไทยเนี่ยถ้าถูกดูดออกมาใช้มากจนเกินไปเนี่ยก็จะทำให้ แผ่นดินเนี่ยทรุดตัวลงเพราะว่าลักษณะดินที่เกิดขึ้นเนี่ยแตกต่างกันนะของเราเนี่ยไปดูดน้ำจากแหล่งน้ำ บาดาลใต้ดินใช่ไหมแต่ที่แอฟริกาเนี่ยเขาเกิดความแห้งของดินนะมันเลยทำให้ดินเนี่ยลอยขึ้นมานะครับก็มีคำแนะนำในประเทศไทยนะว่าให้ใช้น้ำประปามากกว่านะครับเพื่อที่จะได้ชะลอตัวโดยเฉพาะกลุ่ม เมืองเสี่ยงนะอย่างเช่นกรุงเทพแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับเพราะว่าปัญหาของ ประเทศไทยโดยเฉพาะที่ใกล้กับอ่าวไทยเนี่ยมันจะค่อนข้างน่ากังวลนะเพราะว่ามีข่าวออกมาเรื่องเกี่ยวกับ พื้นที่ที่ถูกสูบน้ำบาดาลมากๆเนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ เราแผ่นดินเนี่ยเตี้ยลงแล้วก็เกิดอุทกภัยก็คือน้ำท่วมได้ง่ายนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าเราเห็น บริเวณบ้านเราเนี่ยมันทรุดมากๆเนี่ยก็เพราะว่าการใช้น้ำของ น้ำใต้ดินมากจนเกินไปนั่นเองนะครับโอเค
รายการนี้ก็เป็นรายการที่ได้รับการสนับสนุนจากโลลิก้าครับเปลี่ยนผู้สนับสนุนแล้วครับ โลลิก้านะครับก็เป็นจริงๆเป็นแบรนด์เกี่ยวกับกระเป๋าเดินทางแล้วก็อุปกรณ์สำหรับการเดินทางนะครับเดี๋ยวไว้วันหลังมาแนะนำกันแบบเยอะๆนะก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้มีตัวแรกครับเป็นกระติกน้ำ จากโลลิก้านะครับก็เป็นกระติกน้ำเก็บความเย็นแบบมีหูจับแล้วก็ เขาเรียกว่า holder friendly นะ อยู่อย่างนี้ holder friendly ก็คือเสียบไว้ที่ ในรถอย่างเงี้ยไอ้ตรงนี้มันจะเล็กไงมันก็เสียบลงไปในรถได้นะครับก็เป็นแก้วแบบ ผมค่อนข้างชอบนะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยหลอดพวกนี้มันจะต้องมีไอ้ตัวข้อใช่ไหมแล้วก็มันดึงแล้วล้างยากอันนี้คือแบบใช้เหมือนหลอดปกติได้เลยนะแล้วก็ ขอโฆษณาเยอะหน่อยแล้วกันนะเขาเปิดงี้แล้วก็ซิปได้ด้วยหรือว่าปิดได้นะหรือว่าจะปิดแบบสมบูรณ์แบบเลยก็กันน้ำหกได้ด้วยนะ ก็เป็นแก้วน้ำ2ชั้นครับที่เก็บได้ทั้งความเย็นความร้อนนะเขา บอกว่าเก็บความเย็นได้มากกว่า18ชั่วโมงความร้อนมากกว่า6ชั่วโมงนะครับแล้วก็ BPA ฟรีด้วยฝากสนับสนุนหน่อยนะช่องตอนนี้ติดได้แล้วเดี๋ยวจะติดไว้นะเกิดใครสนใจก็สามารถกดลิงก์เข้าไปจับจ่ายใช้สอยเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับก็วันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆนะครับ